แซ่บๆเบิ่งเฮ็ดได้กินอะไรให้กินแซ่บๆเบิ่งเอา กินแซ่บๆเบิ่ง กินได้กินแซ่บๆเอากินแซ่บๆเอาเบิ่งอ่าถ้ากินแซ่บๆอืมอืมเจียวไหนกินแซ่บๆอ่ะทับหน้าตากินแซ่บๆกินแซ่บๆอ่ะ อ่ะก้มๆลองลองกินแซ่บๆเบิ่งอ่ะลองลองอ่ะกินแซ่บๆเบิ่ง บ่ก็กินก็ใส่กินตักกินน้ำเออกินแซ่บๆเบิ่ง อืมนี่บ่กินแซ่บๆ
สวัสดีจ้ามื้อนี้เด้อจ้า
สวัสดีครับพบกับ
ฮักเด้อช่องฮักเด้ออีสานบ้านเฮาเด้อจ้ามื้อนี้จ้าเฮาจะมากรีน
ช่อง ครับ ต้มมาม่าอู้ระวังได้จะเตะได้ลูกเด้อ ต้มมาม่าใส่เครื่องแน่นๆครับผม
น้องมันไหมใช่
นั่นละอ่ะใส่เข้าไป
อื
ต้มไป
มจ้า มื้อนี้คุณแม่ให้ไปฉีดวัคซีน
มากินต้มมาม่าน้ำกันครับผมมาต้มมาม่าแซ่บๆใส่เครื่อง
มื้อนี้บ่ค่อยเว้าเด้อพี่น้องเพราะว่าอัน มันเขินอายๆแหน่ นึกว่าสิบ่ได้เฮ็ดคลิปน้องวันใหม่อยากเฮ็ดเด้อบ่ได้พ้อพี่พี่น้องมา
อืม อืม
ได้ล่ะ
ได้อ่ะ มาแล้วโอ้ยเส้น โอ้ยหยว อืม ผง ผงนี่สุดยอดเลย อ่ะ
บ้านเรามีแมวนะ
อืม
เธอชอบแมว
มาครับแซ่บๆกันได้พี่น้องเด้อนะครับที่อยู่ทางบ้านที่รับชมช่อง
อยู่ใกล้ๆเธอก็ไป
ฮักเด้ออีสานบ้านเฮาพี่น้องมานะครับแต่ว่าได้เปลี่ยนชื่อแล้วพี่น้องเปลี่ยนเป็นต้นกล้าครับผม แต่ว่าก็ ฮักเด้ออีสานบ้านเฮาก็คือเก่าแหละครับผมเอิ้นก็ได้อ่ะสิไปใส่อีกเอาจานไม่แน่ลูกไปเอาจานมา
เอามาเด้อเดี๋ยวมาเด้อ
อันนี้เป็นมาม่าหม้อไฟครับผมกินร้อนๆนี่แหละแต่ว่าอย่าอันนี้เด้อระวังสายไฟไปลูกไป
ไอเธอหมดแรง
อืมมาม่าหม้อไฟครับผม
หมดแรง หม้อไฟได้หยัง
เอาก็หม้อไฟตัวนั้นหม้อยัง
หม้อต้มโอ้ยหม้อทอด
<laughs> หม้อ ตึง ไม่ใส่เอฟเฟกต์ว่าช่วง นี่ครับผมมาแซ่บๆกันด้วยพี่น้อง
ให้ใส่เอฟเฟกต์นำ
อืม
อยู่ว่าต้นว่าตึง
อืม
เจนมาม่าตัวนี้แซ่บเลยจะบอก
อืม อืม ฟดวกวกพี่น้อง <laughs> เห็นบ่ครับนี่แหละ นี่
อ้าย
ได้การนี่เอา
ขอนะขอนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว หาพอแป๊บนึง เอาลงอ่ะเอา เส้นเส้นมาม่ากับสิมีเส้นมีขาวนะครับผม เอาบ่นี่เอา เส้นมาม่ากับ
น้องวันใหม่มากินแบบว่ากรอบๆน้องวันใหม่มากินกรอบๆเด้อมาม่า
บวกกับเส้นมีขาว <laughs> เอาจัดเลย
มันเป็นสูตรของผู้เฒ่าเด้อ
กินย่านระวังท้องอืดเด้อ บ่ย่านหรอก ฮะ ท้องอืดมาอยู่ยากเด้อ อู้หม้อไฟอ่อนๆเลย
น้องวันใหม่กินคำเดียวลองซื่อๆเห็นผู้เฒ่าเคย
เฮ็ดบ่ถูกใจก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ โกดงเป็นจั่งซี้ล่ะโกดง <laughs> อืมฮัลโหลโอ้โหนั่นๆอ่ะเดี๋ยวพอคิดให้อ่ะ
อืมเฮ็ดเอง
เครื่องนั่นๆเอา ระวังลวกเด้อ เป็นไง แซ่บบ่
เข้ม
อ่ะตักให้เอาอยู่บ่
บ่บ่บ่
กินแบบร้อนๆเลยครับ
โอ้ยโอ้ยช่วงใดคือเฮาสิไปหาบ่าวเฒ่า ช่วงใด
บอกไปหลาย กิน กินลูกกิน พ่อเล่นซื่อ อืม แต่เกียบบ่มีเนาะ พูดปิดซะก่อน กินลูกกิน อืม
น้ำ
เอาเลือกกินบ่อยไร โอ้หอนครับ
อ้าย เส้น เส้นบ่หลายนะ
อืม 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 หอนเนาะ
อืม
หอนบ่
หนอนไม่ค่ายทิ้ง กระเด็นกระดอนมาใส่หม้อ
เฮ็ดให้ให้มันมีมารยาทแหน่โอ้ยเนาะ บ่อยากอายบ่กล้องออกไป ทำอะไรก็ต้องให้มีเป็นคนมีมารยาท เข้าใจไหม อย่ากินมั่วอย่ากินเหมือนไอ้ อันนี้ก็อย่าบอกเพิ่นนะครับเพิ่นเพิ่นบางเทื่อเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องก็เฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย ก็ขอโทษขออภัยครับผม เฮาเป็นพ่อเป็นแม่เฮาก็ต้องบอกสอน อืม เอาเนื้อบ่
เอาจะไปแวะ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 
อย่าบอกไปมั่วก็ยังว่า
เราเล่นซื่อ
อืม โอ้คือหอนยังไง อ่ะ
เคยกินด้วงอยู่บ่
บ่ด้วงแนวใด
ด้วงนะโตอ้วนๆนะ
เคยกินบ่ยังมาถาม ฮะ
อืม
บ่ถามว่าเคยกินเจ้าของเคยกินอยู่บ่
อ่ะ
อืมเอา
มันห่อนแห้งเด้อ หนอนไม่เด้อกินบ่ทัน
อืม ของไหน หมู
พอแล้วพอแล้ว ดูดหลายปวดฟัน
ฮ้อน ฮ้อนบ่ ลองค่อยๆกิน อืม อืมอืม
แซ่บ
อืม แม่ โอ้จนเปื่อย
เข้ม เข้มบ่
อืม เอาอยู่บ่ โอ้หิวบ่ลูกบ่เอาหยังอีก อืม
โอ้ยสินก็สิเบิดละ
เอาลงต่ำๆแหน่ เอาขึ้นเทิงแต่ สิตั้งหัวพ่อติ <laughs> อืมพ่อว่าก็แห้งเฮ็ดใจ
<laughs> บอกแห้งสื่อบื้ออีก สื่อบื้อแปลว่างงเด้อพี่น้อง
บ่ แม่นอยู่เอากินเบิ่งอ่ากินแซ่บๆเบิ่งเฮ็ดได้กินอะไรให้กินแซ่บๆเบิ่งเอา
<laughs>
กินแซ่บๆเบิ่ง กินอะไรกินแซ่บๆเอากินแซ่บๆเอาเบิ่งอ่าถ้ากินแซ่บๆอืมอืมเจียวไหนกินแซ่บๆอ่ะทับหน้าตากินแซ่บๆกินแซ่บๆอ่ะ
มันฮ้อน
อ่ะก้มๆลองลองกินแซ่บๆเบิ่งอ่ะลองลองอ่ะกินแซ่บๆเบิ่ง บ่ก็กินก็ใส่กินตักกินน้ำเออกินแซ่บๆเบิ่ง อืมนี่บ่กินแซ่บๆ อยู่ อืม เอา พอละอิ่มแล้วพี่น้องเนาะ
อืมอิ่มแล้ว
อ่ะสุดท้ายนี้นะครับผม ช่องฮักเด้ออีสานบ้านเฮานะครับแต่ว่าเปลี่ยนเป็นต้นกล้าครับผมต้นกล้ากะ ก็อย่าลืมอ่า กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเด้อกลางได้ก็มาจากฮักเด้ออีสานที่เราแหละครับผมทุกอย่างกับเหมือนเดิมครับผมเพิ่มเติมคือเปลี่ยนแค่ชื่อใหม่ครับให้มันกระชับ แล้วก็ให้รู้สึกว่าอยู่กับ เป็นสื่อจากของก็อยู่ใกล้ชิดกับท่านผู้ชมมากยิ่งขึ้นนะครับถ้ามาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจช่องเฮาได้พี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ